ทองขาวลำบากไปปิ้งไก่ขาย ผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่ขาวลำบากไม่บอกเราจะช่วยได้ไหมลองเล่าว่ามันเป็นเหตุการณ์ไงพี่มาอยู่เนี่ยทำไมหนีมาอยู่มันห่างผู้ชมเนี่ย
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณแม่ก็ไม่ค่อยสบาย
ครับ
เราก็เลยอยากกลับมาดูแล
อืม
เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วอยู่กับแม่ได้สองปีแกก็เสีย
อืม
อืม
ครับ
อืม
เออทีนี้ผมก็เลย พออยู่ราชบุรีผมรู้สึกเออมันสบายดีว่ะ มันไม่อึดอัดมันไม่ซีเรียสมันไม่เครียดกับเรื่องการจราจรแล้วพอเรามาอยู่ชิลๆสบายๆเราก็รู้สึกเออ เอออยู่นี่ก็ได้แล้วพอมีงานเราก็ขับรถขึ้นไปทำ
ไอ้นั่นคือความคิดตอนนี้ละคือการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเอง แต่ทีนี้ผมอยากรู้อีกเรื่องเลย
อืม
ไอ้ไอ้ปัญหาไก่ของคุณมันเกิดขึ้นได้ยังไง
แฟนผมมันชอบทำนู่นทำนี่ทำอาหารน่ะ
อืม
เอาทำไอ้นู่นก็เอออร่อยทำไอ้นี่ก็เอออร่อยดีเว้ยวันหนึ่งเพื่อนผมก็บอกเฮ้ยมึงทำขายดีกว่ากูอยากทำตรงนี้เป็นร้านไม่มีไม่มีหลังคาไม่
ชิวๆเลย
ชิวๆมีโต๊ะนั่งกินกันเลยแบบใต้ต้นไม้อยู่กันแบบที่โล่งๆอะไรเนี่ยเราก็ทำเพิ่งจะทำมาประมาณสักสองเดือนสองเดือนที่แล้วอ่ะที่ขายนะปกติเราทำกินกันทุกวันทีนี้
ชิวตลาดเลยอ่า
เจ้าของร้านบอสบอยเนี่ยเขาเขาเขาตีลูกชิ้นเองแล้วเขาเขาชอบที่นั่นมากแล้วเขาก็ไปหาผมเนี่ยทุกวันจนเมียเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นคู่เกย์กันหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้
อ่า
แล้วก็เขาก็ชวน
ครับ
ชวนบอกพี่ถ้าหน้าฝนเนี่ย พี่จะเลิกขายเหรออะไรเงี้ยแบบว่าเออแล้วก็เราบอกเออแล้วก็คงหยุดอะไรเงี้ยหยุดขายเราก็รอหน้าหนาวเดี๋ยวเรามาขายใหม่
อืม
อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราบอกผมอยากให้พี่ไปขายที่ร้านผม
อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นก็เลยอ้าวได้อ่ะคุยกันไปคุยกันมาก็สักพักหนึ่งก็เลยอ่ะไปไปก็ไปวะ ไปช่วยกัน
ลองดูอ่า
ไปช่วยกันคือผมมาเนี่ยมัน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 ขายได้แน่ๆนึกออกไหม
อ่า
เพราะผมมีแฟนผมเนี่ย
มีแฟนคลับอยู่
เต็มไปหมดอ่ะในในราชบุรีหรือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ่า อ่าใช่
ก็ก็ก็ไปช่วยขายให้ร้านมันมันมันบูมขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้
อ่าใช่ อืม